นะครับอยู่ผม Carrot Crazy นะครับ
แคลาลูคีครับ
ขี้แม่ง อันนี้เราอยู่กับรายการแอบแซบ
แอบแซบ
หลังโรงเรียนนะครับ ก่อนอื่นเราไปหาวัตถุดิบกันก่อนครับ
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
อาร์ เซเว่น Music อ่ะฮะ พวกกูเด็กตรังเว้ย กูพลเมืองตรังมึงก็ควรระวังหน่อยดิแก๊งกูยันยันกูคันคันอยากโดนต่อยวะ
ได้แล้วครับมะม่วงไอ้ มะม่วง มะละกอสองลูกครับ ต่อไปได้มะละกอมาแล้วใช่ไหมครับงั้นนำทำการล้างครับ แล้วก็ล้างถุงครับ
ครับ
เราทำการ
แดกครับ แดกครับ
ปอกก่อนไอ้สัส
แดกเลย ปอกมึงอะปอกเลย
โอเคครับปอกครับ เชี่ยที่ปอกแม่งเขาไม่เคยปอกอะไรแบบนี้เลย
มึงอะทำไม่เป็น
อ่ะอ่ะ เนี่ยมด โอเคครับล้างเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็ทำการขูดนะครับ ขูดไปเลยครับนี่ผมขูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ขูดอีกสักหน่อย อืม โอเคครับจากนั้นก็
เออเอาชิ
ต่อไปครับเราจะหั่นพริกใส่นะครับ ใส่ใส่เยอะไหมพวกมึง
เอาตามใจมึงดิ
ฮะ
พริกคั่วก็ไม่ได้คั่ว
แม่งพริกมึงพวกมึงนี่เอามานี่ มาใส่พวกมึงด้วย
<laughs> ไม่ต้องเยอะเกินเดี๋ยวเผ็ด
พริกมันอันนี้มันไม่ใช่เผ็ด แค่นี้พอแล้วเนาะ
อืม ไม่มีเขียงไง
อืม
บีบมะนาวต่อ
แล้วปาดมา โอเคครับจะหั่นพริกเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่มะนาวต่อนะครับ โอ้โหที่ใส่มือ บีบไม่ออก <laughs> มะนาวนะไม่มี โอเคครับใส่ไป
แต่อย่าตอนที่กู
ใส่ไปเยอะ
สี่ขีดพอก่อน
โอเคครับ งั้นก็ น้ำปลาครับใส่เลยใส่หมดเลยเลย
แน่ใจเหรอ อันนี้กูใส่มา
แต่เข้าไปด้วยมึงเนี่ย
อ๋อใส่ไปด้วย
เจ็ดเลยนะ เออ
เออน้ำปลาหมดเลย
ราดไปเลยราดไปเลย
น้ำปลาหมดเลย
ไม่ต้องหมดด้วยเหลือไว้นิดหน่อย
โอเคโอเค ครับใส่น้ำปลาเสร็จแล้ว ต่อไปก็น้ำตาลปี๊บครับ
น้ำตาลปี๊บ
กล่าวเองนะ <laughs> ชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบอะไรก็ใส่เอาเองนะครับ แล้วแต่คุณชอบอันนี้
หน้า
มั่วครับใส่มั่ว แน่นอน นี่ครับ ใส่ไป ใส่เยอะไหมพวกมึงกินหวานไหม
เฮ้ยใส่เพิ่มอีกนิด
เอาอีกก้อนประมาณนี้แหละ
อืม
นี่ครับ โนโมโตะครับใส่ไป ใส่เยอะไหม
เยอะดิ
ใส่อีก
เฮ้ยเฮีย
ใส่อีกใส่อีก
พอแล้ว เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนร่วง
คนลุก
เอาเอามือใส่ถุง พอเลย
โอเคครับ
เหี้ย
ช้อนไม่มีนะครับ
เอามือใส่
ครับเมื่อกี้คุณเสร็จแล้วครับส้มส้มคนนะครับ โอเคครับคุณตีครับชิมครับ
เพิ่ม
ไม่น่าแดกได้วะเฮีย
อืมอร่อยครับ
เฮ้ยกิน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 ผักผักบุ้งด้วย
เพิ่มเติมเพิ่มเติมเป็นขี้ครับ
กิน กินกินกินกับผักบุ้งด้วยกินกับผักบุ้งด้วย คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
ขอดอกไปยัง
ไปจะอ่อนแม่เถอะ
เอาเอา
คือล้างผักมาหรือยังเนี่ย
เออล้างผักกันยังวะ
เอาชิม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 
ล้างแล้ว
อร่อย
แต่เขาบอกว่าผักมีพยาธิไม่ใช่พยาธิ
เอากินกินผักกินผักกินผัก
อย่าลองนะเดี๋ยวขี้พุ่ง
พยาธิไส้เดือน
ไงครับรสชาติไงครับกินผักบุ้งด้วยกินผักบุ้งด้วยเข้าไปเข้าไปไป
ชุลมุนเฉย
โอเคครับเป็นไงครับเดี๋ยวครับ
มันจะออกกล้องเหรอไอ้สัส
ไปครับ นะครับก็เสร็จไปแล้วครับกับ เมนูส้มคนนะครับโอเคครับ แล้วขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ